ป้ายายวาดจะพาไปเบิ่งผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะพี่น้อง บ้านยายวาดเองนะคะ อันนี้ก็ผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอันบักถั่วแปบเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผักชะอม อันนี้เป็นถั่วพูนะคะ พู้นน่ะ ปลูกผสมผสานกันเลยเด้นะคะ ทุกคนค่ะ ปลูกผสมผสานเนาะค่ะ บักฮุ่งแน่ ผักขาแน่เนาะพี่น้อง อันนี้ใหญ่แล้วเด้อค่ะ อันนี้เป็นไอ้บักถั่วแฮเนาะค่ะ บักถั่วแฮ แล้วบัดนี้ข้างมัน เอาไอ้ถั่วพูมา เอาบักถั่วแฮเป็นข้างมันอีกพี่น้อง คูณสองเลยเด้นะคะ คูณสอง เบิ่งบักถั่วแฮดูพี่น้องเอ้ยนะคะ บักถั่วแฮ เป็นดอก เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้ก็บักฮุ่งนะคะ บักฮุ่ง นะคะ นี่ ส่วนผสมผสานหลังบ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้อีหลีค่ะทุกคนค่ะ มาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นบักฮุ่งบักกอเนาะพี่น้องนะคะ มาทางนี้เป็นบักฮุ่งบักกอ อันนี้อยู่หลังบ้านเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย งามแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ อันคนขี่รถอยู่เด้อพี่น้อง 3691 นะคะ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกบ่หลายบาทดอกนะคะ รถไอ้นั่นเนาะค่ะ อันนี้เป็นหลังบ้านเนาะค่ะ หลังบ้านนะคะ นี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนนะคะ เบิ่ง โอ้ย งามแฮงเนาะพี่น้องนะคะ ท้องฟ้าก็งามแฮง ขี้ฟ้าก็งามแฮงเนาะค่ะ อันนั้นก็เป็นบักถั่วแฮเนาะค่ะ บักถั่วแฮได้แล้ว อันนี้ก็เป็นอัน เขาเอิ้นอีหยัง ปอลื่นนั่นไหมค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นขอนเห็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวน้ำค้างลงจักหน่อย ขอนเห็ด เห็ดก็อีเกิดเนาะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นบักทุเรียนเนาะค่ะ ยัดมันลงไปค่ะพี่น้อง <laughs> ยัดมันลงไป อันนั้นก็เป็นบักอัน ไอ้อันดอกแคนะคะพี่น้อง เป็นดอกแคนะคะ เป็นดอกแค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันใบกะเพราเนาะค่ะพี่น้อง ใบกะเพรานะคะ อันนี้ก็หลังบ้านถั่วแฮนะคะ อันนี้ก็ยัดมันลงไปนี่แหละค่ะ ยัดมันลงไป ส่วนผสมผสานเนาะค่ะ เบิ่งหลังบ้านเนาะค่ะ เบิ่งหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็ไว้จอดอุปกรณ์ รถไถรถหยังแน่เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ เบิ่งฟ้าอึมครึมนะคะ ฟ้าอึมครึม อันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านเนาะทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของยายวาดแหน่เด้อทุกคนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีหลายๆ จ้า